อ่า อันนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เนี่ยเราเจอกันในสัปดาห์ที่เป็นสัปดาห์ที่เก้าแล้วเนาะ ก็คือระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ กรกฎาคมนั่นเอง วันนี้คุณครูจะมาติวเนาะนักเรียนป .หนึ่ง นะคะ ก่อนการเก็บคะแนนเรื่องตัวเรานั่นเอง ถ้านักเรียนคนไหนนะคะ มีหนังสือเรียนป .หนึ่ง หนังสือวิทยาศาสตร์ป .หนึ่ง แบบนี้ ก็สามารถที่จะวงกลมข้อสอบตามคุณครูได้นะคะ แต่สำหรับใครไม่มีก็ให้เราดูตามนะคะ หรือจะใช้กระดาษเนาะมาเขียนตามคุณครูก็ได้ โอเค มาเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลยค่ะ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ยจะอยู่ในหนังสือนักเรียนหน้าที่เจ็ดนะคะ เป็นเรื่องที่เรียนไปแล้วเนาะ เรื่องของอวัยวะตัวเรา ทีนี้เราก็จะมาติวก่อนเก็บคะแนน ข้อแรกนะคะ ถามว่าอวัยวะใดที่ทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆได้ อ่า มองเห็นสิ่งต่างๆได้ อ่า นักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ กอไก่เป็นรูปดวงตาใช่ไหม ขอไข่เป็นรูป อ่า ปาก คอควายเป็นรูปมือ อ่า มือ นักเรียนคิดว่าอวัยวะใดทำให้เรามองเห็นสิ่งต่างๆคะ ตา ปาก หรือมือคะ อ่า อวัยวะที่ทำให้เรามองเห็นได้ก็คือ ตา นั่นเอง ใช่ไหม นักเรียนลองปิดตาซิ นักเรียนจะมองเห็นไหม อ่า ต่อไปข้อที่สอง จมูกของเรามีหน้าที่เกี่ยวข้องกับข้อใด อีกครั้งนะคะ จมูกของเรามีหน้าที่เกี่ยวกับข้อใด กอไก่ อ่า นักเรียนต้องคิดไว้ก่อนว่า จมูกนะ อ่า เอามือชี้จมูกสิ อ่า เขาถามจมูกของเราเนี่ยมีหน้าที่เกี่ยวกับข้อใดกอไก่ อ่า อันนี้กอไก่ การได้ยิน ขอไข่ การดมกลิ่น คอควาย การมองเห็น อ่า จมูกของเรามีหน้าที่ตามข้อไหนคะ ได้ยิน ดมกลิ่น มองเห็น อ่า ข้อที่ถูกต้องคือ จมูกของเรามีหน้าที่ดมกลิ่น ส่วนการได้ยินเนี่ยเป็นเรื่องของหออูหู การมองเห็นเป็นอวัยวะใดคะ ตอ อา ตา นั่นเอง อันนี้จะเป็นของจมูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สาม ตามปกติเราหาย ตามปกติเราหาย จอไอใจ ทางใด กอไก่ เป็นรูปของอะไรคะ จมูก ขอไข่ เป็นรูปของเท้า คอควาย เป็นรูปของหู นั่นเอง เขาถามว่าปกติเราหายใจทางใดคะ จมูก เท้า หรือหู ข้อที่ถูกคือ จมูกนั่นเอง เท้าของเรา ทอ เอา เท้า เท้าไม่เอก เท้า เท้าไม่โท เท้า หอ อู หู อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับการได้ยินนะคะ ส่วนเท้าเนี่ยจะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวหรือเดิน ส่วนจมูกเนี่ยตรงกับคำถามนั่นก็คือหายใจค่ะ ต่อไปข้อที่สี่ การเดินไปมาของเราต้องใช้อวัยวะใด อีกครั้งค่ะ การเดินไปมาของเราต้องใช้อวัยวะใด กอไก่ ขาและเท้า ขอไข่ แขนและมือ คอควาย ปากและฟัน อีกครั้งค่ะ การเดินไปมาเนี่ยเราต้องใช้อวัยวะไหน ขาและเท้า แขนและมือ ปากและฟัน ข้อที่ถูกคือ ขาและเท้านั่นเองค่ะ แขนและมือเนี่ยเราจะใช้ในการหยิบจับ ส่วนปากและฟันเนี่ยจะใช้ในการพูดหรือกินอาหาร โอเค ต่อไปข้อที่ห้า ถ้าเราขาหัก อ่า ขาหักนะคะ จะส่งผลอย่างไรกับเรา อ่า ขาหัก กอไก่ เดินไม่ได้ ขอไข่ นอนไม่ได้ คอควาย อ่า คอควาย นั่งไม่ได้ อันไหนคะ ขาเรามีหน้าที่อะไรเอ่ย ขามีไว้เดิน ดังนั้นถ้าเราขาหักเราก็เดินไม่ได้ โอเค ต่อไปข้อที่หก อวัยวะใดทำงานสัมพันธ์กันขณะที่เรากำลังตักอาหารเข้าปาก อ่า สัมพันธ์กันก็คือ ร่วมกัน อ่า คือทำงานร่วมกันหลายๆอวัยวะ อ่า เราลองต้องจินตนาการค่ะว่า ถ้าเราเนี่ยกำลังตักอาหารเข้าปาก เราต้องใช้อวัยวะใดบ้าง อ่า กอไก่ ตา ปาก และท้อง ขอไข่ ตา มือ และปาก คอควาย ตา ลิ้น และฟัน อ่า ทีนี้เรามาจินตนาการค่ะ เราตักอาหารเข้าปากใช่ไหม สิ่งแรกที่เราต้องมองเห็น อ่า เราต้องมองก่อน แล้วก็คือเราใช้ตา อ่า ตามีทั้งหมดสามข้อเลย โอเค ผ่านไปค่ะ เราใช้ตาแล้วเราใช้อะไรอีก ตามองแล้วทำไง เราถึงจะตักอาหารเข้าปากได้ ใช้มือใช่ไหมคะ มือตักอาหาร แล้วก็ต้องมีปาก อ่า อันนี้มีมือแค่ข้อเดียว เราตอบขอไข่ ถูกไหม เราจะต้องใช้ตาในการมองอาหาร จากนั้นเราก็ยื่นมือไปหยิบช้อนเพื่อตักอาหารเข้าปาก ใช่ไหม อ่า ข้อเจ็ด ถ้าร่างกายของเราขาดอวัยวะภายนอก อ่า ภายนอกนะ ภายนอก ส่วนใดส่วนหนึ่งไปจะส่งผลอย่างไรกับตัวเรา อ่า ภายนอกก็เช่น ตา จมูก อ่า พวกเนี้ย ตา ปาก มือ จมูก เท้า หู อันนี้ก็เป็นอวัยวะภายนอกทั้งหมด ข้อเจ็ด เขาเลยถามว่าถ้าเราขาดไปหนึ่งอวัยวะ หรือส่วนใดส่วนหนึ่งไปเนี่ย จะส่งผลอย่างไรกับตัวเรา กอไก่ ทำให้ร่างกายของเราป่วยได้ง่าย อ่า ขอไข่ ทำให้ร่างกายของเราไม่เจริญเติบโต คอควาย ทำให้เราทำกิจกรรมต่างๆได้ยากลำบาก ข้อไหนเอ่ย ถ้าเราขาดไป อ่า การเจ็บป่วยอันนี้มาจากการ ติดเชื้อ ส่วน ขอไข่ไม่เจริญเติบโตเนี่ยเป็นกับอะไรคะ อาหาร เนาะ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับการขาดอวัยวะ ดังนั้นข้อที่ถูกคือคอควาย เราจะทำกิจกรรมต่างๆได้ยากลำบาก นักเรียนเคยเป็นไหมเอ่ย อ่า ถ้าเราอย่างเช่นถ้าเราขาหักอย่างเงี้ย เราก็จะเดินลำบากและเราทำกิจกรรมต่างๆก็ลำบาก โอเค ต่อไปข้อที่ แปด อ่า ข้อที่แปดเป็นรูปผู้หญิง เด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรคะ กำลังวาดรูป ปลาอยู่ อ่า เขาเลยถามว่า ข้อแปด จากภาพเด็กผู้หญิงต้องใช้อวัยวะใดบ้างในการทำกิจกรรมนี้ อ่า กิจกรรมนี้คืออะไรคะ วาดภาพถูกไหม นักเรียนคิดว่าการวาดภาพเราต้องใช้อวัยวะใดบ้างคะ กอไก่ ตา แขนและมือ ขาและเท้า ยาวเลย อันนี้กอไก่ มีตา อ่า จับตาสิ แขนอยู่ตรงไหน ขา เอ้ย มือ ขาและเท้า ขอไข่ ตา อ่า จับ จับ จับอวัยวะของเราเลย ปาก มือ ขาและเท้า คอควาย ตา หู และจมูก นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนเอ่ย อ่า เรามาคิดทีละข้อ คอควายเนี่ยใช้ตา ในการวาดรูปเราก็ต้องใช้ตาใช่ไหมคะ อ่า ใช่ นี่มีทั้งสามข้อเลย ต่อไป เราใช้หูในการวาดรูปไหม เราจำเป็นต้องใช้หูไหมคะ ไม่จำเป็น อ่า ปากล่ะ เราต้องพูดตลอดเวลาไหมคะ เวลาเราวาดรูป หรือต้องกินตลอดเวลาไหม ในขณะที่เราวาดรูป ไม่นะคะ แต่แขนและมือล่ะ จำเป็นไหมที่เราจะต้องวาดรูป ใช้วาดรูป จำเป็น อ่า ดังนั้นเราก็สามารถตอบได้หรือยังคะ ตอบได้แล้ว เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อที่ถูกก็คือกอไก่ อ่า วงกลมกอไก่นะคะ ขาและเท้าเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ในการยืนเดินแบบนี้ แต่ว่าปากเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ในการวาดรูปนะคะ หูก็เช่นกัน ต่อไปข้อเก้า เมื่อปิดตาเดิน อ่า จินตนาการว่าปิดตาเดิน ทำให้เราเดินไม่ตรงทาง แสดงว่าการทำงานของขาต้องสัมพันธ์กับ อวัยวะใด อ่า เขาบอกว่าเมื่อเราปิดตาเดินเนี่ย เราเดินไม่ตรง ดังนั้น ขาของเราเนี่ยที่ใช้เดินเนี่ยจะต้องสัมพันธ์กับอวัยวะใดคะ หู ตา หรือมือเอ่ย อันนี้สัมพันธ์กับตา อ่า โจทย์เขาก็บอกแล้วว่าเราปิดตาเดินนะ เราเดินไม่ตรง แสดงว่าขาเนี่ยทำงานเกี่ยวกับตานั่นเอง หูเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องได้ยินแต่เราสามารถที่จะเดินได้ตรงถ้าเราลืมตานั่นเอง มือก็เช่นกัน ข้อที่สิบ อ่า เป็นรูปอะไรเอ่ย ผู้ชายอยู่ในห้องดนตรี ผู้หญิงอยู่ในห้องนั่งเล่นกำลังทำความสะอาด ข้อที่สิบเขาถามว่าจากภาพเด็กผู้หญิงทราบได้อย่างไรว่าเด็กชายกำลังตีฉาบ อ่า ตีฉาบ ฉาบก็คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะ เด็กผู้ชายเขาตีฉาบอยู่ในห้องดนตรี แต่เด็กผู้หญิงที่อยู่อีกห้องหนึ่งก็คือห้องนั่งเล่นเนี่ยได้ยิน อ่า นักเรียนคิดว่าเด็กผู้หญิงทราบได้อย่างไร กอไก่ ใช้ตามองดู ใช้ตามองดูไหมได้ไหมคะ ถ้าเราอยู่คนละห้อง อยู่ในห้องเลยนะ ขอไข่ ใช้มือสัมผัส ผู้หญิงเนี่ยเขาใช้มือสัมผัสเขาก็รู้เลยว่าเด็กผู้ชายตีฉาบ จริงไหม คอควาย ใช้หออูหู ฟังเสียง อ่า นักเรียนคิดว่าผู้หญิงทราบได้อย่างไร อันนี้ก็คือคอควายนั่นเอง เด็กผู้หญิงเนี่ยใช้แค่หูฟังเสียงก็ทราบได้เลยว่าเด็กผู้ชายกำลังตีฉาบอยู่ การใช้มือสัมผัสเนี่ยจะไม่สามารถทราบได้นะคะ แค่แต่ว่าถ้าเราใช้หูเลยเนี่ยเราก็จะได้ยินเลย ต่อไปข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นการวัดนะคะ นักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีความตระหนักในการดูแลรักษาอวัยวะร่างกายของนักเรียนดีแค่ไหนนั่นเอง อ่า ข้อที่สิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่วิธีการดูแลรักษาผม อ่า ผมอยู่ตรงไหนจับสิ อ่า ผมอยู่บนหัวนั่นเอง นักเรียนทุกคนมีผม ทีนี้เขาถามว่าไม่ใช่ อ่า อันนี้นักเรียนต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ วิธีการดูแลรักษาผม อ่า สิ่งที่เราไม่ทำอยู่แล้วนั่นเอง กอไก่ หวีผม เป็นวิธีการดูแลรักษาไหมคะ เป็น ขอไข่ สระผม เป็นวิธีดูแลรักษาผมไหมคะ เป็น อันนี้ก็เป็น ยืดสีผม นักเรียนรู้จักการยืดสีผมไหมคะ เอ้ย ย้อมสีผมไหมคะ อ่า ก็คือการทำให้สีผมของเรานั้นเปลี่ยนไป อ่า โดยปกติเราจะผมสีดำกับน้ำตาลเข้ม แต่ถ้าเราไปย้อมสีผมมันคือวิธีการดูแลรักษาผมไหม ไม่ใช่ เพราะว่าเป็นการใช้สารเคมี อ่า ไม่ดีต่อผม ข้อสิบสอง เราควรดูแลรักษาต่ออาตาอย่างไร อ่า เราจะดูแลรักษาตาของเราอย่างไร อ่า เราคิดก่อน กอไก่ ล้างตาด้วยน้ำสะอาด อันนี้เป็นสิ่งที่ควรไหมคะ เป็นสิ่งที่ควร ขอไข่ ใช้ไม้เขี่ยฝุ่นในตาออก ใช้ไม้เลยนะ อันนี้ ใช้ไม้เขี่ยฝุ่นในตาออก อ่า อันนี้ข้ามไปก่อน คอควาย ตัด อันนี้การใช้ไม้เขี่ยฝุ่นเนี่ย ไม่ถูกต้อง อ่า อันนี้ไม่ควรทำนะคะ คอควาย ตัดขนตาให้สั้นอยู่เสมอ เราจำเป็นต้องตัดขนตาของเราให้สั้นอยู่เสมอไหม ไม่จำเป็นนะคะ ขนตาของเรามีไว้ในการป้องกันฝุ่นนั่นเอง ดังนั้นข้อที่เขาถามก็คือเราควรดูแลรักษาตาอย่างไรก็คือ วงกลมข้อกอไก่ในการตอบคำถามนั่นก็คือล้างตาด้วยน้ำสะอาด อ่า ข้อที่สิบสาม ถ้ามีแมลงเข้าหู อ่า เราควรทำอย่างไร อ่า กอไก่ ใช้ไม้เขี่ย ถูกไหม ขอไข่ ตบหูแรงๆ คอควายใช้น้ำหยอดเข้าไปในรูหู เราจะทำแบบไหนเอ่ย ถ้าเกิดหูของเราเนี่ยมีแมลง อ่า อันนี้เนี่ยการใช้ไม้เขี่ยเนี่ยไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หูอักเสบ ไม้เป็นของแข็ง ขอไข่ตบหูแรงๆ อันนี้ยิ่งไม่ได้เลย ดังนั้นจะเหลือแค่ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือใช้น้ำหยอดเข้าไปในรูหูเนี่ย โดยปกติถ้าเราน้ำเข้าหูเนี่ย เราจะสามารถน้ำมันจะสามารถไหลออกมาได้นะ ถ้าเราเอ่อเอียงหูดีๆเนาะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้แก้ไข เอ่อ แมลง ทำให้แมลงเนี่ยออกมาหรือไม่ให้แมลงเนี่ยไต่เข้าไปได้นั่นเอง ต่อไปข้อที่สิบสี่ ถ้ามีน้ำมูกมากๆ อ่า นักเรียนเคยมีน้ำมูกไหม ถ้ามีน้ำมูกมากๆ เราควรทำอย่างไร กอไก่ใช้สำลีอุดจมูกไว้ เออ ขอไข่สั่งน้ำมูกเบาๆ อ่า คอควายบีบจมูกแรงๆ ทำแบบไหนเอ่ย ถ้าเกิดเรามีน้ำมูกมากๆ สั่งน้ำมูกเบาๆ อ่า อุดจมูกไว้เนี่ย เดี๋ยวเราหายใจไม่ออก ถ้าบีบจมูกแรงๆเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน หายใจไม่ออก ข้อที่สิบห้า ใครดูแลรักษาอวัยวะได้ถูกต้อง กอไก่ ตาลเดินเท้าเปล่านอกบ้าน อ่า ตาลเดินเท้าเปล่านอกบ้านเลยนะ ไม่ได้ใส่รองเท้าเลย อันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูก อ่า ข้ามไปขอไข่ เก่งตัดเล็บมือให้สั้นอยู่เสมอ เป็นการดูแลรักษาที่ถูกต้องไหมคะ ตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ อ่า คอควาย นุชอาบน้ำสองวันต่อหนึ่งครั้ง อันนี้เป็นการรักษาอวัยวะให้ถูกต้องไหมคะ อ่า ไม่ถูก อันนี้เก่งทำถูกแล้วนะคะ ในการที่ตัดเล็บมือเนี่ยให้สั้นอยู่เสมอ จะได้เล็บไม่สกปรก แต่นุชเนี่ยอาบน้ำสองวันแค่ครั้งเดียวเอง อ่า อันนี้ไม่ใช่ โดยปกติเราจะต้องอาบน้ำหนึ่งวัน เนี่ย อย่างสองครั้งนั่นเอง ข้อที่สิบหก เราควรใช้สิ่งใด อ่า ข้อที่สิบหก เราควรใช้สิ่งใดดูแลผิวหนังให้สะอาด อ่า เรามาดูรูปกัน กอไก่เป็นรูปของอะไรคะ สบู่ อ่า ขอไข่ล่ะคะ เป็นรูปของอะไรเอ่ย ยาสีฟัน คอควายเป็นรูปของหวี อ่า เขาถามว่าเราควรใช้สิ่งใดดูแลผิวให้สะอาด ผิว อ่า รู้จักผิวไหม ผิวยังไง นี่ผิว ผิว ก็คือใช้อะไรเอ่ย ใช้สบู่นั่นเอง ยาสีฟันใช้ในการแปรงฟันนั่นเอง รักษาดูแลฟัน หวีเนี่ยใช้ในการดูแลผม อ่า อันนี้เนี่ยจะเป็นการดูแลผม ส่วนอันนี้จะเป็นการดูแลฟัน เขาถามก็คือผิวหนังเนี่ยก็จะใช้สบู่ ต่อไปข้อที่สิบเจ็ด ข้อใดเป็นวิธีการดูแลรักษาอวัยวะที่ไม่ถูกต้อง อ่า ไม่ถูกต้องนะ กอไก่ ต้นแปรงฟันหลังจากตื่นนอนตอนเช้า เป็นการดูแลรักษาที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้ว ขอไข่ เต้ใช้สบู่ถูตัวขณะอาบน้ำทุกวัน ถูกต้องไหมคะ ใช้สบู่ถูตัวขณะอาบน้ำทุกวัน ถูกต้องแล้ว ดังคอควาย แมนมี ใช้นิ้วชี้แหย่จมูก อ่า แมนมีนะคะ ใช้นิ้วชี้แหย่จมูก อันนี้ไม่ควร ดังนั้นก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องของข้อที่ สิบเจ็ด เราไม่ควรใช้นิ้วเนี่ยแหย่จมูกนะคะ เพราะนิ้วเนี่ยสกปรก แล้วก็อาจจะทำให้จมูกของเราเนี่ยอักเสบนะคะ ข้อที่ สิบแปด การตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ เป็นวิธีการดูแลรักษาอวัยวะส่วนใด อ่า การตัดเล็บให้สั้นเป็นการดูแลรักษาอวัยวะส่วนใด กอไก่ แขนและมือ ขอไข่ มือและเท้า คอควาย ขาและเท้า อะไรเอ่ย เราตัดเล็บ เราตัดเล็บ เราจะตัดเล็บอะไร ตัดเล็บมือใช่ไหมคะ อันนี้ อ่ะ อันนี้คุณครูวงให้ดูก่อนนะ ตัดเล็บมือ อันนี้ไม่ต้องวงตาม อันนี้ตัดเล็บมือใช่ไหม อันนี้ก็มีมือ เราตัดเล็บมืออย่างเดียวไหม เราตัดเล็บ เล็บ เล็บเท้าด้วยใช่ไหมคะ อ่า ตัดเล็บเท้า อ่า เล็บเท้า ดูซิว่าข้อไหนเนี่ยถูกต้อง อันนี้เนี่ยถูกต้องทั้งมือและเท้าเลย แต่กอไก่มีแค่มือ แขนเนี่ยเราไม่มีเล็บนะคะ ขาก็เช่นกัน ขาไม่มีเล็บ แต่ส่วนที่มีเล็บคือมือและเท้านั่นเอง เราจึงตอบข้อขอไข่ อีกสองข้อสุดท้ายแล้ว สิบเก้า ถ้ามือของเราเป็นแผล อ่า นักเรียนเคยมีมือเป็นแผลไหมคะ จะมีผลต่อการดำรงชีวิตอย่างไร อ่า ถ้ามือเราเป็นแผลเนี่ยจะส่งผลยังไง กอไก่ไม่มีเส้นลายมือ เส้นลายมือนี่แบบนี้ นี่อันนี้เขาเรียกว่าเส้นลายมือ ถ้าเรามีแผลเนี่ยเราจะไม่มีเส้นลายมือถูกไหมคะ อ่า ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าเส้นลายมือก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิม ก กอไก่ไม่ใช่แล้ว สวมแหวนไม่ได้ สวมแหวนไม่ได้ แหวนก็คือเขาใส่ตรงนิ้วเนาะ ถ้าเรามีแผลเราสวมไม่ได้เลยไหมคะ ไม่ใช่ เราก็ยังสวมได้อยู่ นิ้วมันมีหลายนิ้วมาก หยิบจับสิ่งของได้ลำบาก อ่า อันนี้เป็นข้อที่ถูกต้อง ถ้าเกิดเรามีมือเนี่ย มือของเราเนี่ยเป็นแผล การหยิบจับเนี่ยมันก็คือการกดทับเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้เนาะ โอเค ข้อสุดท้ายข้อยี่สิบ เมื่อฟันผุ อ่า เราต้องไปพบใคร อืม ฟันผุ กอไก่ ทันตแพทย์ อ่า นักเรียนรู้จักทันตแพทย์ไหมคะ หรือเราเรียกว่า หอ มอ หมอ ฟัน อ่า เราเรียกง่ายๆว่าหมอฟันนั่นเอง ทันตแพทย์ ขอไข่ จัตุแพทย์ อ่า จัตุแพทย์ก็คือ หมอ อะไรเอ่ย ตา อ่า หมอตา สัตวแพทย์ก็คือ หมอสัตว์ อ่า ถ้าเราฟันผุเราต้องไปพบใครคะ หมอฟัน หมอตา หรือหมอสัตว์ อ่า เราฟันผุเราก็ต้องไปพบทันตแพทย์ โอเค เป็นไง เยอะใช่ไหม ยี่สิบข้อ แต่คุณครู เดี๋ยวคุณครูจะส่งลิงก์นะคะ ให้ตอบเนาะ ในไลน์ก็คือมีแค่ สิบ ข้อนั่นเอง เป็นข้อสอบเดียวกันกับก่อนเรียน อ่า โอเค วันนี้เราทำไปทั้งหมด ยี่สิบ ข้อเลย เป็นการวัดนะคะ ในเรื่องของตัวเราเนาะ ต่อไปเนาะ เราก็จะขึ้นในเรื่องของอ่า เรื่องต่อไปเนี่ย เราก็จะขึ้นในเรื่องของพืชและสัตว์น่ารู้นะคะ ในหน้าที่ สิบ อ่า จริงๆแล้วมันมีคลิปอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะค่อยๆพาไป อันนั้นจะเป็นการ อ่า เรียนคร่าวๆก่อน โอเค เดี๋ยวเราสอบหลังเรียนเสร็จเนาะ แล้วคุณครูจะส่งลิงก์เรียนเรื่องสัตว์และตัวเราในสัปดาห์หน้าให้ สำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ